ลุงทำไมก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำห่อเนี่ย มันคนละอย่างลูกเชียงใหม่ปางลำปางหนา ขนาดกะลาเปาเนี่ยคนลำปางแท้ๆเนี่ยสมัยโบราณก็จะฮ้องกะลาเปานะก็ฮ้องว่าหน่วยอุ่น มาฝรั่งก็ฮ้องว่าฮอนเหนียว แม่นแม่นว่าว่าไปเลยเนี่ย แล้วหมูเราหมูท่านทั้งหลายแล้ว นักเรียนเนี่ยคุณครูเป็นคนลำปางก็นักเรียนนี่อะไร นักเรียนตอบเกลืออ๋อถูกแล้วเกียร์ ก็จะเริ่มคนลำปางไม่เห็นยังไผ่พา เกียร์แปมเนี่ย ก็ไฟนะแปมเนี่ยแต่คืนไปนะไปเทศนะไอ้หนานท่านนะนะเอาเอาน้ำไหม้มาเลี้ยงมาถวายตุ๊ลุงหลวดน้ำไหม้ว่ะ สืบไปสืบมาเป็นน้ำต้มว่ะ เออก็ไปไปแหมแบมแหมแบมเลยน้ำไหม้ เอาใกล้เห็นหน่อยเหรอ อ๋อมาสั่งอ่ะ เอาไม้ใกล้เห็นหน่อยว่ะเอาได้ยินดีกว่า มาเล่นมาเล่นคนนั้นเขาไปได้เขานี่เป็นคนของประชาชนใช่ของใครแม่เอาโค้งเข้ามาเรื่องอีแม่นั่นแล้วจ้ะยังลืมตะลุมันใส่บาตร ลุงตุ๊ลุงตุ๊นี่อย่างวันนี้เป็นวันเกิดอีแม่เนอะอีแม่จะใส่บาตรพิเศษเลยลุงตุ๊ เออก็ดีกะทำบุญวันเกิดทำบุญสุนทานนะลุงตุ๊วันนี้เป็นวันที่หนึ่งในวันเกิดอีแม่เนอะป่ะ นี่แม่จะทำบุญวันเกิดนะอย่างใดอย่างใดก็ขอโจ้ขอใจจากลุงตุ๊สักเล็กสักน้อยครับ ลุงตุ๊ว่าขอโจ้ขอใจอย่างกับปันปอนอ่ะเนาะจะถามเอออันปัจจัยอันปันปอนนี่เป็นเรื่องปกติถูกไหม อันวันที่หนึ่งอ่ะลุงตุ๊ลุงตุ๊ก็เข้าใจเอาคนเดียวบอก ตุ๊เจ้าก็บอกเข้าใจไอ้อย่างอ่ะวันที่หนึ่งคือไอ้อย่างอ่ะมันก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็มีแล้วรู้วันที่หนึ่งมกราหนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งสิงหากันยายนก็ว่าไปกันเอามาบัดจ้อย วันที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นวันเกิดอีแม่แรกอย่างนึงนะอู้กันซื่อๆนะลุงตุ๊มันเป็นวันหวยออก แล้วไม่เกี่ยวอย่างกับเขาอ่ะอันอีแม่ว่าให้ได้สักสามตัวนะลุงตุ๊ ลุงตุ๊มีก็โอ้เอาไปหูอย่างถ้าหูไอ้ซื้อคนเดียวนั่น แล้วลุงตุ๊บอกฝันอะไรอย่างสักอย่างกะลุง ใกล้แจ้เนี่ยลุงตุ๊ลุงตุ๊จึงบอกฝันอะไรสักอย่างกะ ตุ๊เจ้าคือได้อ๋อฝันฝันฝัน ฝันฝันอาสาม อ๋อพอดีลุงตุ๊ฝันว่ามันมีกบตัวหนึ่ง มันโดดลงน้ำ นี่แม่ก็ว่าโอ้กบก็เก้าเนาะลุงตุ๊เนาะ โดดก็เก้าน้ำก็หนึ่ง มันต้องมาแน่นอนหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปด มาแน่นอนบอกว่าเลิกเอาหมูเลือกลูก กบก็เก้าโดดลงน้ำก็เก้าน้ำเป็นหนึ่ง อีแม่นั้นไปซื้อหวยหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าโอ้ยภูมิอกภูมิใจตอนบ่ายสามมาหวยออกหนึ่งสองสาม พี่น้อย มึงไปบอกมือลุงตุ๊นั่นมันต้องมากุมข้าวละวันนี้กูไม่มีอาหารเมื่อกินละ แล้วเป็นไปเลย มันมีอาจารย์สักอย่างแล้วกูมาเชี่ยกับหวยหมดละ อีน้อยก็บัญยอมแล้วก็หันอีนูตู้ลุงก็ ลงมาเช้ามาตู้ลุงมาคุมคุมมาคุมเขาลูกสาวละอีแม่อีแม่อาสาม ลุงตุ๊มาคุมบาตรท่านอ่ะเออไปซ้อหากินนั่นคือก่อนนะปะ กูมีอย่างมันมีสั่งอย่างยังไม่ใส่บาตรเลยด้วยปะ บอกหวยก็มาถูกเดี๋ยวลุงตุ๊ดิมา กูจะไม่ให้ทำบุญสุดานอย่างสั่งสักอย่างมั้ง ลูกเจ้าบอกอดได้นะ ห้องมาก่อนอีแม่มานี่ก่อน เนี่ยสัก วันนี้ก็ใส่บาตรลุงตุ๊เออใส่บาตรใส่มานี่ก่อน มาว่าไอ้ยี่ไปถูกใหญ่ว่าอาสัก แต่ว่าเขาบอกหวยมาถูกอ่ะ อีแม่ตีพิษคนเดียวโลก ก็ลุงตุ๊บอกว่ากบมันโดดลงน้ำกบมันก็เก้า น้ำมันก็เก้าเออกบก็เก้าโดดลงน้ำมันก็เก้าน้ำมันเป็นเลขหนึ่งก็เก้าหนึ่งเก้าไว้แล้วหวยออกยังอ่ะหนึ่งสองสาม เออนั่นแหละอีแม่แปดพิษ ไม่แปดพิษจะได้ ก็หนึ่งสองสามดูแล้วกบมันโดดลงน้ำอ่ะหนึ่งสองสามชุ่มเนี่ย มันก็ได้ของมันแล้วลูก หมู่เฮาหมู่ตั้นทั้งหลายนะผู้บอกว่าเวลาฟังธรรมเป็นใจต้องง้อกับคนเป็นเต้ตัวใจศรัทธาไม่ได้ตัวใจตัวเก่าอีแม่เขามาเนี่ยอีแม่เขามาทำบุญเนี่ยบุญมีที่ไหนก็ยังว่านั่นนะพี่น้องทั้งหลายบุญนี่เนี่ยคือการกระทำกระทำที่ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แต่มันม่วนใจอีแม่เขามานี่ผ่านได้จ้างมาหรอกนะบอกพี่มาด้วยความบริสุทธิ์ใจทำบุญพ่องก็ทำบุญพ่องก็เป็นอย่างบางคนมาก็มาเอาลงทานเนี่ยอยากอ่ะ บางคนมาไปกินน้ำเต้าหู้เนี่ยกินปลาต้องโกเนี่ยอาการไม่อย่างอ่ะเอาละอ่ะอืมอ่ะ ลำบากไหมลำบากน้ำเต้าหู้ลำบาก ลำบากไหมลำบากลำบากอืมลำบากเอาเลยครับ น้ำเพชรได้กินได้กัน เพราะว่ามนุษย์คนเราเพราะฉะนั้นเอาเวลาเราฟังอย่างเป็นอย่างนี้ตั้งใจสติมาปัญญา เอาว่าดังๆไม่ได้ก่อนสติมาปัญญา จะเอี้ยนี่อย่างคนเราให้อะไรก็ได้ให้ด้วยน้ำ ทุกอะไรก็ได้อย่าทุก มีอะไรก็ได้ขอให้มีน้ำ เข็นอะไรก็ได้อย่าเข็น หายอะไรก็ได้อย่าหาย หายตาย หาย หายใจลูก โอ้โหไอ้ไอ้น้อยนะ มันข้างแล้วเหลือ มนุษย์คนเรามีอย่างสติมาปัญญามันเกิดสติเกิดมาเกิดปัญหาสติความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ธรรมะคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนเฮานี่นะพี่น้องทั้งหลายถ้ามันไม่ยอมรับนี่นะมันถึงยอมรับต่อว่าเก่งปันใดก็จ้างเถอะบ้านเมืองเดือดสับสนวุ่นวายพี่น้องทั้งหลายมีก็ปัญหาเพราะคนขาดธรรมะธรรมะบักกลับมาโลกาจะวินาศอันเมื่อธรรมะกลับมาใส่จิตใส่ใจอีป้ออีแม่เหี่ยวป้อน้อยป้อหนานเขาเหี่ยมันมีความสุขพี่น้องทั้งหลายบ้านเมืองเขาสับสนและวุ่นวายเหนื่อยใจถึงวันถึงวันเพราะคนแบบฟังธรรมะพระพุทธเจ้าอันเมื่อธรรมะกลับมาเนี่ยโลกามันจะบอกวินาศมาเดี๋ยวธรรมะมันขาดไปนิดๆเนี่ยบ่สนใจอย่างสักอย่างบุญกินบุญตานบ่ค่อยสนใจอากาศมืดตารักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา พี่น้อง เบียดเป็นอะไรหมอ เบียดเป็นอะไร เบียดเป็นอะไรหมอ นั่นเขาเล่าไล่เหรอเอาทำไมก็ได้ ไม่ใช่ตอนนั้นเขาไปตั้งเขากินนั่นป่าต้องโกกันนั่นเขาโง่เขารถบิดไปนะพูดว่าเขาได้ยิน ว่าเล่นบดาน้อยเลยบ่ต้องเครียดโรคเครียดมาดีคนใดเครียดหนึ่งเจ็บหัวสองความดันสามหัวใจสี่กระเพาะห้าเบาหวานหกไปเที่ยวคุณ บ่ต้องเครียดสุขกันเถิดเราสอบไปทำไม โลกมนุษย์ไม่ใช่ของเราคนเดียวแต่เราฮักกันคนเดียวทุกท่านเราต้องฮักกันแปลงกันเกิดมาชาตินี้อย่าไปสร้างบาปสร้างกรรมเมื่อมีศีลธรรมประจำเนื้อเจ้ามันทำความดีอีแม่อีพ่อก็ทำความความดีอย่ามีหม่นเศร้าเพราะยุคคนเรามันสั้นนักอันพี่หลงลืมตัวมัวเมาคึกคักจะนักแต่อันวันลุนการทำดีนั้นมันมีวันสูญ เนี่ยบุตรใต้พอบุตรเหนือเนี่ย ตอนนี้เนี่ยให้ได้แต่มันหมี การทำดีนั้นมันมีวันสูญมีแต่เพิ่มพูนจำนวนเท่านั้น อยู่ไว้เสียดายไว้คนขึ้นเติง พี่น้องทั้งหลายอันเวลาฟังรู้เขารู้เรารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้แพ้รู้ชนะรู้แพ้รู้ใจรู้สังคม หูประการก้นเสียเปรียบอันนี้ตุ๊ลุงไปงานขาวดำที่เชียงใหม่บ้านอย่างบ่บอกครับอันนี้สุมาตั้งแต่ไปบ้านอันนี้ตุ๊ลุงกำลังขึ้นธรรมาสน์มาถึงสิบนาทีพี่น้องถึงหันอยู่โลกขึ้นธรรมาสน์มาถึงสิบนาทีกลุ่มแม่บ้านยกกระเพาะป่ามา พอกระเพาะป่ามาตุ๊ลุงครับไผ่ตึ้งฟังผมสักคน ปุ่นบัดปุ่นบันได้แล้วยังได้ครบแล้วยังเอ๊ะได้แล้วเอาเสิร์ฟอะไรเสิร์ฟอะไรได้แล้วขอบคุณเจ้า น้ำป่าไปไหนน้ำพริกครับ ไผ่ตึ้งฟังเขา เอาคนได้ตัดกลุ่มแม่บ้านเลยเป็นธรรมะธรรมโมเลยเฮ้ย เป็นกระเพาะป่าหมดแล้วก็อีก ยัง เป็นธรรมะธรรมโมเลยได้เฮ้ยเป็นปลาท่องโกหมดแล้วอะ มามาเอาเถอะเอาเถอะ เอามาแต่เช้ามันยังไม่ได้กินสัก เออความใส่ชีแล้วบอ อืม ความละบอ เนี่ยมันเอามาถวายผู้เจ้าอย่าก่อนเนอะ อืม อีแม่ อีแม่นั่นนั่งตั้งหน้าพอจอนจุ่มมันแล้วไอ้นกกระทามีในท่านแล้วอ่ะ มันก็จะดำมันแล้วหรอก พอพอตั้งปุ๊บนะก็อยากกระตุกอีบ่าโอ้ ทำโมยเขาไปเนาะ แล้วหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายมีไหนเนี่ยคนบอกว่าเวลาฟังอย่างเมื่อท่านเข้าใจเฮามาปกอนิจจังนะท่านอนิจจังทุกขังอนัตตาความบัจจีรังยั่งยืนของมนุษย์เหมือนกับหลวงปู่เฮาเนี่ยเหลือก็ร่างกายที่ไร้วิญญาณเนี่ยเขากราบไหว้บูชาใช้ร่างกายหลวงปู่รู้ท่าน มันก็มีอย่างละส่วนจิตวิญญาณหลวงปู่เพิ่นไปไหนเฮาหมูบุญกุศลเพิ่นสร้างมานักบุญบารมีเพิ่นแหงถ้าบ่แหงเพิ่นไปอยู่ที่ได้ได้พี่น้องทั้งหลายลองคิดเถอะ เนี่ยเวลาฟังธรรมะเพิ่นเป็นนานตัวเป็นนานเพิ่นเป็นน้อยตัวเป็นน้อยเพิ่นเป็นคนตัวเป็นคนบ่ฮู้เป็นก้อยในธรรม เวลาเพิ่นนกตัวมันนกฟังแล้วบัดจำมานั่งฟังธรรมมันจังบัดจำสักข้อหลอนดับจิตได้ไปสู่ก้นหม้อที่ไหนพอจะพ้นมานั่งฟังธรรมถ้าเมาอู้กันเล่ากันซ้นๆเรื่องกันไปกันมา พี่น้องออกสู่ศาลไปแล้วหมู่ปูป่าป่าที่ไหนเราจะจันฟ้าจะขึ้นนี่มันจังได้หยังอีแม่ไปไหนมาไปที่อัน งานนั้น หลวงปู่มาตู้เจ้าไหนมาเทศอะหมูไหนอีกเนี่ย มันเป็นแค่หมูอ่ะกูไม่ได้สนใจกูเมากินน้ำกับหมูกับปลาท่องโกเนี่ย เห็นไหมก็แล้วง่ายๆเลยมึงใครใจกินหยามึงใครใจกินหยา เนี่ยแล้วมันมาเชี่ยงกูลงจะไปจบหนึ่งเลยมันเรื่อง เออว่าเล่นเขา อีแม่อีพ่อเขาว่าดีแต่นี่นะตุ๊ลุงนี่จะเป็นตุ๊เจ้าอย่างหนึ่ง ตุ๊ลุงกล้าอู้เล่นอีแม่อีพ่อเขาพ่อเขาหันเปิ้นยิ้มแย้มแจม แค่เนี้ยก็ต้องอันอย่างเงินหมื่นเงินแสนมีเงินทองกองล้นพ้นภูเขาจะซื้อเอาชีวิตไว้ก็ไร้ผลอันความตายเปิ้นหมายไว้ทั่วทุกคนติดสินบนเท่าไรมันก็ไม่คืน นั่งในเนี่ยบุญมีมาไปเที่ยวประจำเหมือนกันหมดจะไปเอ็นใส่กัน บางคนนะมันจะให้ว่าเนอะอีแม่ ฮะ อีแม่มีตัวรองนะขอเอากำตะกี้ไปเก็บไว้กำมาไปได้ใหญ่ อีแม่อีแม่ตังสาวบาทอีแม่ยังจะคืนอยู่กะ มาแล้วหนังมาเนี่ยหนังเอ๋ย เนี่ยอย่าโชว์นี่ก่อนจะมันเนี่ยก็จะว่าแต่เนี่ยเนี่ยมัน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  ถ้าตังเหรียญน้ำมืออ่ะ แม่แม่แม่ ตุ๊ลุงนี่นะแต่ขอเล่าเห็นหน่อยเด้อตุ๊ลุงนี่อยู่ในไปเที่ยวเหมือนกันนะได้สิบ สิบหกปีแล้วแต่ไปเที่ยวประเทศเจริญอย่างนี้นะอุดีแดและบุญบารมีคนละอย่าง เนาะที่ตุงอยู่ไปเป็นเพราะว่าไปเที่ยวเมืองท่าไปเที่ยวอันสันปงริมเหนือ ตุ๊ลุงอยู่ให้มาสิบหกปีแล้วบ่มีศรัทธาแม้แต่คนเดียวท่านอาศัยญาติโยมขาจรผ่านไปผ่านมาทำบุญสุนทานวันนั้นพี่น้องลำปางตังกอคานี่นะเอาข้าวสารไปถวายท่านโอ้อนุโมทนาความมีน้ำใจของคนพี่น้องทั้งหลาย เมื่อประเมินมานานมาเนี่ยตุ๊ลุงก็มาเนี่ยที่อบตวัน พัฒนานิคมเนี่ยท่าน ตอนนี้คมพัฒนาอีกอะเนี่ยตอนนี้ มันอย่างโม่เขาว่าเลย ฮะบ้านเนี่ย เขาบ้านไม่น้อยเหรอ อีแม่ไปเหรอ เออเขาว่าเขาเล่าขวัญเขาเขาว่าอย่าง พี่น้องทั้งหลาย ไม่ได้ได้ไปมาที่ฮั่นนี่นะก็มีไผ่สัทธาซาคนอาศัยญาติโยมขาจรผ่านไปผ่านมาทำบุญสุนทานก็ได้บ่ทำก็แล้วไปบะหมี่กฐินพระป่ายังสักอย่างเนาะบะหมี่อย่างเพราะมันมีไผ่ไปทอดเออออกเตะออกกู้ออกจ่าเอาพี่น้องสุมาเตนหลวงปู่ครับผมเคารพหลวงปู่เคารพพระเจ้าพระสงฆ์ทุกตนทุกองค์แต่ขอบอกเขาอีแม่อีพ่อเขานี่นะก็ลงไปออกอย่างทีวีทั่วโลกมาแล้วนะพี่น้องตลาดที่วัดยานนาวาพี่น้อง ทีวีทั่วโลกก็ไปออกมาแล้วนะอู้กำเมืองนะหนึ่งชั่วโมงเพิ่งออกรายการเป็นตัวแทนของทุกเจ้าเมืองเหนือนะท่าน นะตุลงไปมาหมดพี่น้องตลาดขึ้นศาลจังหวัดเชียงใหม่สี่เตื้อแล้วนายบอกให้ฟัง ใครได้ขึ้นพ่องเออ เออไม่ใช่ไปอบรมเจ้าหน้าที่ศาล เดี๋ยวสู่เขาเข้าใจผิดกกตจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปมาแล้วพี่น้องนะผู้ต้องขังตุ๊ลุงก็ไปอบรมมาแล้ว หันหมดพี่น้องคอกไม่ยิงคอกพ่อใจคนใหญ่ละอ่อนมีในท่านหมดโรงงานเหล้าตุ๊ลุงก็ไปอ่านบรรยายให้เขาฟังโรงงานมูลีตุ๊ลุงก็ไปบรรยายให้เขาฟังมาหมดอีพ่ออีแม่เขา ก็ไม่ได้ว่าอวดตัวนะอู้ฟังเหมือนได้ว่าว่ากันอย่างเขาตุ้ยใจศรัทธาเจ้าบ้านเนี่ย นะพี่น้องบางครั้งบางคราวคนเขามาเข้าใจว่าตู้อย่างเต้อย่างเออย่างบางคนว่าตู้เจ้านี่อย่างเต้อย่างเอแล้วท่านจะเฮือนย่านใดอ่ะอะ จะให้ทำไงอะ ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ได้ไงเอาไงอะไม่พอใจใช่ไหมมีปัญหาอะไรไหมมีไหมอ่ะที่ถ่ายนี่มีปัญหาใช่ไหมมีปัญหาอะไรไหมมีปัญหาไหม เขาไปเล่นของเขาไปเลยอ่ะ เอาไงเออพอใจไหม พูดตัวยักคิ้วเลยเนี่ยเออ ไอ้หัวเขาพูดคนเดียวเขา ไอ้ไอ้ถ่ายวิดีโออันใดบดีขอตัดของนายเนอะไอ้อย่าไปปล่อยทั้งหมด ที่ดูตุลุงตะเบยโลกโซเชียลเบย หมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นเวลาเขาอย่างกระจ้างเจ้าพี่น้องทั้งหลายตุลุงเป็นคนว่าแบบตัวใจสถามีเรื่องเล่าให้ฟัง พี่น้องทั้งหลาย มีมีอบตคนหนึ่ง มันไปบนไว้ว่าถ้ามันได้เป็นอบต มันจะไปบวชสามวันเจ็ดวันทีนี้มันได้เป็นแต่แหละมันก็ต้องไปบวชสามวันเจ็ดวันไปบวชแต่ก็ไปบวชวันเนี้ยพี่น้องตกเมื่อเจ้ามา ตุ๊เจ้าเพื่อนจะไปกุมบาตรตุ๊เจ้าเพื่อนจะไปสวดมนต์เก้าตน แล้วมันขาดไปตนลูกศิษย์ลูกหาเขาตุ๊ลุงครับตุ๊ลุงพี่หยางบัดเดี๋ยวนี้ขาดไปตนเนอะโหเลยยายอ่ะแหมตนเพิ่มได้มาเลยยายอ่ะตุ๊ลุงเพิ่มกับปากหม้อเนาะเอาตู้อบตไป ไปห้องมันมาตู้อบต อย่างครับมานี่ครับอย่างครับไปเรียนไปสวดมนต์ด้วยกันครับเด้อตุ๊ลุงครับผมบวชแก้บนตะวาเนี่ย บ่เหลือกำบวชยังสอนน่ะ ผมไปได้อย่างสักอย่าง เออได้ก็ได้ก็เป็นหยังก็เอาเก้าตนก่อนไปนั่งทั้งลุ่มมุด มาได้อย่าไปปาก นั่งหัน มันจึงได้ยอดดีกว่ามันตุ๊ลุงก็ได้ ตุ๊เจ้าเก้าตนก็ก็สวดยังยังยัง ตนสุดท้ายตุ๊ลุงก็สั่งว่าบัดได้ห้ามปาก มันก็บอกปาก นั่งรับตาอีเนี้ยพอเพ่เมากันนักกับหูฮะล่ะ พอเพเราตะกี้พอจะดีเดี๋ยวเอาละเสือละ เสือละ เนี่ยเนี่ย ตุ๊เจ้าเก้าตนเปิ้นสวดเออแปดตนเปิ้นสวดแล้วตนสุดท้ายเป็นอบตมันได้มันก็นั่งรับสาย บอกว่าพอสวดจบนี่พี่น้องเจ้าภาพเปิ้นพอหรอกตุ๊เจ้าตนใดได้บ่ได้เปิ้นก็ถวายตุ๊เจ้าตนห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยมาตัดตนสุดท้ายนะกะลื่นนั่งหลับเอาไปร้อยเดียว เอาละเบ้ย ตู้อบตมันลวกอย่าง ไอเฮีย ไอเฮียทำบุญอย่างทำบุญหาเตียอ้วสิ อ้วเนี่ยนั่งทางใน ส่งวิญญาณเตียหรือขึ้นสวรรค์ จริงเหรอจริงสิ งั้นเอาไปหนึ่งพัน ได้นักเหลือมูคอก็แดกเนี่ย มันนั่งรับตา หนึ่งพัน เนี่ยคนทำบุญมาอีกลวกมันจะลวก ได้กินแต่ ตุลุงหลังเที่ยงเรียบร้อยแล้วบ้านคนจีนหรอก คนจีนคนนั้นชื่ออาโกชื่ออาโก พี่น้องอย่างที่คนเป็นเจ้าภาพเนี่ยเสียปอเสียปอนี่ก็เป็นคนจีนเนาะเออนั่นอันนั้นก็ชื่ออาโก คนใดนี่คนใดเปิ้นมาว่ะเสียปอเปิ้นมาว่ะไม่ไหนคนใด ไม่ไหนท่านใดคนมาเลยไม่ไหน คนไหน อ๋อเดี๋ยวเปิ้นจะมาประเคนเหรอ จะแค่หันหน้าไปทางหน่อย เนี่ยเหรอ โอ้ใช่นี่ทางว่า เอาก็ดูว่าไม่ใช่อ่ะ เนี่ยแล้วเอาว่า อัน เออบ้านพระอาโกลืมไปลืมไป บ้านคนจีนเปิ้ลทำบุญทำบุญแห่เตียเปิ้ล ทีนี้ก็พอทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วเมืองเหนือเขามันจะมีอย่างคือมัดมือ ตุ๊ลุงตนตนที่เป็นเจ้านะบอกว่าไอ้เฮียมานี่มัดมือก่อน มาถึงพวกมันยื่นมือให้ตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าพวกก็ออกอ่ะแปดตนน่ะ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยาสวัฏโก ไอ้เฮียนี่มันภูมิใจขนาดเลยมันบอกว่าเออหรือได้ยังไงหรือรู้ได้ยังไงว่าว่าชื่อโก มันก็มาท่องมาตามไปลากแขน เพื่อนมันมาเพื่อนมันชื่อกูแป๊ะ เฮ้ยแป๊ะมานี่หน่อย ไปทำไมไปให้ตุ๊เจ้านี่มัดมือว่ะ ตุ๊เจ้าไหนตุ๊เจ้าลำปางว่ะตุ๊ลุงสุมาเริ่มเจ็ดตุ๊ลุงนี่ มาใหญ่กองมาเสร็จแล้วตุ๊เจ้านี่เก่งเว้ยนี่อย่างอ่ะมันเอาชื่ออ้วกไปพูดมันรู้ด้วยว่าอ้วกชื่อโกเว้ย มานี่ ไปถึงกูแป๊ะก็ยื่นมือเฮ้อตุ๊เจ้าเอาเหมือนเดิมอ่ะอายุวัฒโกอ่าตุ๊เจ้าไอ้นี่มันชื่อแป๊ะ แล้วเอาอย่างตุ๊เจ้าต้องเอาอายุวัฒแปะ มันบะหมี่อายุวัฒแปะมันมีอายุวัฒโกเออไม่เป็นไรหรือพูดไปเถอะ ตุ๊ลุงพวกผมจ้างยังไงก็ตามแปะตนเนี่ยสูจะเอายาเมียเนี่ยพวกของแปะ อันนั้นก็บอกแล้วแต่ตุ๊ลุงถ้าตุ๊ลุงแปะโอ้ยแปะป่ะ อันตุ๊ลุงกับตัวจากสถานะอายุวัฒแปะ ธนาวัฒแปะ สิริวัฒแปะ มันตัวใจศรัทธา ตุ๊ลุงเตะตัวใจศรัทธาถ้าเตะคือจบตามประเพณีป่านนี้ปิ๊กแล้ว เชื่อก่อนอีพ่ออีแม่เขาปิ๊กไปรับตุ๊ลุงยังถึงบ้านนั่นเองบอกถูกป่ะเนี่ยคนบอกว่าเวลาฟังทำเป็นใจต้องง้อกับคนเป็นให้คนเป็นเข้าใจถ้าเอาบัตรตันต้นนั้นเสียเปรียบนะบัตรแล้วเถอะนะไอ้ตู้อบตนี่ยัง ก็ลูกฝากมา